อรุณสวัสดิ์ ญาติพี่น้องลูกหลาน ทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุงเปี๊ยก ใช้สรรพนามว่าลุงเปี๊ยกอะไรกันนะ ก็กำลังจะ มาเล่า ให้ลูกหลานฟัง วันนี้คลิปนี้ทำเฉพาะ บรรดา ญาติของ แม่พิมพ์โดยเฉพาะ นะประมาณถึงอาจจะมีความยาวถึงหนึ่งหรือสองหรือสามคลิปก็ได้ เพื่ออะไรไหม เพื่อจะให้ ลูกหลานเหลนโหลน ถึงไหมเนี่ยของ แม่พิมพ์เนี่ยได้รู้ ว่า ประวัติ ความเป็นมาของตระกูลนี้ มีญาติโกโหติกาใครกันบ้าง นะ เดี๋ยวลุงเปี๊ยกจะเล่าให้ฟังเพราะว่าลุงเปี๊ยกเป็น ลูกคนโตของแม่พิมพ์นะ ก็จะมีลำดับ ความจำ ถึงญาติต่างๆได้ เพราะว่า เมื่อคืนนี้ก็นอนนึก ว่าเอ๊ะเราก็อายุมากแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่เล่าให้ลูกให้หลาน ให้เหลนฟังนี่นะ มันจะจำกันได้ไหมมันจะรู้จักกันไหมว่ามีใครที่ไหนที่ไหนสมัยลุงเปี๊ยก ก็มี ปู่เนี่ย ปู่ของพวกเจ้านะ หรือ หรือยายเนี่ยนะยาย ยายของลุงเปี๊ยกเนี่ยแม่ด้วย ก็เล่าให้ฟังว่าญาติโกโหติกามาจากไหนมาจากใครอะไรเงี้ยนะ และเขาเหล่านั้นก็ได้ล่วงลับไปแล้ว วันนี้ถึงคิวลุงเปี๊ยกที่จะต้องมาถ่ายทอด ญาติโกโหติกาต่างๆให้ลูกหลานเหลนได้ฟังนะแล้วก็จะได้รู้จักกัน เผื่อว่า ในวันข้างหน้าไปเจอเจอกันจะได้รู้ว่านี่เออญาติเรานะ เอาละจะเล่าให้ฟังเริ่มต้นเลยนะ อาจจะใช้เวลาถึงคลิปสองคลิปสามคลิปก็แล้วแต่ที่ โอกาสจะอำนวยในคลิปแต่ละคลิปจะความยาวประมาณห้านาทีนะเอาเริ่มต้นเลย มีกลุ่มคน อ่า ที่เป็นผู้หญิงนะที่ จำได้คือหนึ่งชื่อเผาสองชื่อทัศ สามชื่อละคร และอีกคนนึงจำไม่ได้ ตอนนั้นลุงปิ๊บประมาณไม่กี่ขวบ นะ จำไม่ได้ เอาเป็นอันเป็นอันว่ามีชื่อเผา ชื่อทัศชื่อละครแล้วกันที่จำได้น่าจะมีอีกคนนึง แม่ของ ป้าดาน่ะ จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเอาละเอาจำได้ที่สามคนนี่นะ ยายเผาก็มีลูก สองคนชื่อ นายจวน นางอำพร นายจวนเสียชีวิตไปแล้วนางอำพรคือป้าจุกของเราทุกวันนี่แหละนะ นะอันนี้ ยายเผาก็เป็นพี่ยายทัศต่อมาก็ ยายทัศ ที่จริงยายทัศเป็นคนที่สาม คนที่สองแม่ นางกินดาหรือป้าดาเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรจะนึกไม่ออก แต่คนที่ที่สามคือยายทัศ ยายทัศก็มี พี่น้อง อ่ามีลูกดีกว่านะ มีลูกลูกยายทัศก็มีแม่พิมพ์ คนโต ต่อมาก็ นาระเบียบต่อมาก็ นาสำลีและต่อมาก็นาเชิง แม่พิมพ์คนโตเสียชีวิตไปเมื่อเร็วๆนี้ นาสำลี น่นาระเบียบยังมีชีวิตอยู่ยังแข็งแรงด้วย นาสำลีก็งอนแง่นเต็มที่นะส่วนนาเชิงก็ เสียชีวิตไปแล้ว เอานะเอาเท้าความอีกคนนึง ส่วนสายของ ป้าจินดาน่ะจำชื่อไม่ได้ก็มี ป้าจินดาก็มีลูกยายแอดยายอ้อยอะไรเนี่ยนะไปไล่เขาเอง ส่วนมาสายของ เออ มาเริ่มคลิปที่สองไหม คลิปแรกยังได้ไม่ถึง เท่าไหร่เลยอ่ะต่อมายายละคร ยายละครนี่ก็ มีอ้าว หัวของนางยายละครคือตาแช่ม ตาแช่มกับยายละครก็มีลูก โอ้ยจำท่านไม่ได้หลายคนเอาเริ่มต้นจาก อ่าน้าเสมอ ต่อมาก็ นาวี ต่อมา น้าโอน ต่อมาก็ อะไร ที่เสียชีวิตเมื่อเร็วๆเนี่ย ยายอะไรที่ว่าที่นึกไม่ออกแล้วเนี่ยความจำเราเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ต่อมาก็ นางช่อน้าช่อแล้วเนี่ย ต่อมาก็อ่าน้าเฉียบก่อนเว้ย น้าเฉียบน้าช่อ อ่าแล้วก็ วิเชียน วิเชียนนี่นางเคียนนี่ <laughs> มันเพื่อนพ่อรุ่นรุ่นใกล้เคียงกันนะ ออกมาก็ เชียนแล้วว่าไอ้ไอ้ชอบ คนสุดท้ายไม่ชอบนะ ก็ตายไปแล้ว นะ ก็ตายไปแล้วหลายคนนะ นวี ตายไปแล้ว น้าเสมอคนโตไม่รู้ตายยังอยู่ลพบุรี ต่อมา เอ่อ น้าโอนก็ไม่เคยเจอนานแล้วน้ามาก็ น้าวายอ่ะท่านทวายนะก็ตายไปเมื่อเร็วๆนี่นะทวาย แล้วน้องนวายคนที่ชื่ออะไรยังยังอยู่นะเชิญนะเชิญยังอยู่ อยู่แล้วมัน นะช่อยังอยู่ นะช่อทำไม เชียนผมเรียกว่าเชียนสนิทกันมันรุ่นรุ่นเดียวกันยังอยู่ ไอ้ชอบตายไปแล้วเอาละจบแล้วนะทีนี้สายข้างบนนู้นน่ะของ ของยาย ยายฝ่ายที่ลุงเปียกเรียกยายพวกเจ้าคงเรียกยายทวดมั้งพวกหลานๆนี่นะเอาละทีนี้มาเท้าความเรื่องของ สายตรงเลยสาย อ่า สายยายทัดที่ลุงเปียกเรียกยายทัดนี่นะ ยายทัดก็มีลูก อ่ามีสามีหรือมี แฟนกันเอาง่ายๆแล้วกันชื่อตาชม ตาชมยายทัดนะ ตาชมยายทัดก็มีลูก สี่คน คนโตคือ แม่พิมพ์คนต่อมาคือน้าระเบียบ คนต่อมาก็คือ น้าสำลี คนต่อมาก็คือ น้าเชิง นะสี่คนลูกของยายทัดนี่นะ แม่พิมพ์คนโต คนอีกทีหนึ่ง แม่พิมพ์คนโตต่อมาก็ น้าระเบียบต่อมาน้าสำลี แล้วต่อมาก็น้าเชิง แม่พิมพ์เสียชีวิตแล้ว น้าระเบียบยังแข็งแรงอยู่น้าสำลีงอนแง่น น้าเชิงเสียชีวิตแล้วเอาล่ะทีนี้จะเท้าความลึก ไปถึงตระกูลนี้ ซึ่งมี มีความใกล้ชิด กันอย่างมากนะอย่างน้าสำลีก็อยู่ในรั้วรอบขอบชิดกับ บ้านแม่พิมพ์ นะ น้าสำลี น้าระเบียบก็เมื่อก่อนก็อยู่นะสี่คนอยู่กันหมดนะน้าชงน้าเชิงอยู่หมดสมัยลุงเปี๊ยกเป็นเด็กนะ ทีนี้ก็ น้าสำลีก็ เมื่อก่อนเนี่ยเล่าฟังนิดนึงก็ไปทำงานส่วนมากจะไปทำงานกรุงเทพกันทำงานต่างจังหวัดกัน น้าระเบียบก็ไปทำงานกรุงเทพกัน น้าเชิงก็เข้าไปเรียนหนังสือ ยายทัดก็คือแม่ใหญ่เราเนี่ยแม่ใหญ่ของลุงเปี๊ยกเนี่ยนะที่สมัยก่อนเขาเรียกแม่ใหญ่ ก็ เอาไปส่ง ส่งละ ลุงเออน้าเชิงไปทำไปเรียนหนังสือในเมืองนะ เราก็เป็นเด็กนะไม่ใหญ่ก็นุ่งจูงกระเบนพาหลานคือเราเนี่ย ไปเยี่ยมเอาเงินไปให้น้าเชิงมันมันต้องเอาเงินไปให้กันน่ะ สมัยก่อนมันไม่ <laughs> มันไม่ได้เจริญเหมือนนี้เนี่ย นะ ก็ เราก็ตามยายทัดไปยายทัดก็จูงมือหลานไป เราคือหลานเนี่ยก็ไปเยี่ยมน้าเชิงดูนะ โอ้เห็นชัดเจนภาพนั้นมันจำได้แม่นเลยโอ้โห นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะ เดินจากบ้านเราเนี่ยไปหัวดุมนะ ไปลงเรือหัวดุมแล้วไปขึ้นอยู่หัวแหลมนั่งรถเขาเรียก ไอ้รถรถเมล์รถเมล์แดง สมัยก่อนนี่นะก็ไป เยี่ยมน้าเชิงที่บ้าน ยายเชยนี่เอาอันนี้เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังทีหลังนะ ทีนี้มาอย่างงี้ นี่กี่นาทีแล้วอ้าวสี่นาทีเนี่ยต้อง ต้องหยุดอีกแล้วเพราะเดี๋ยวห้านาทีก็แบบคลิปเมื่อกี้เนี่ย ส่งไปก็ ต้องมารี มาตัดต่อเพื่อให้ไม่เกินห้านาทีถึงจะส่งส่งได้ข้อความด้วยไม่เสียนะโอเคเอาแค่นี้ก่อนครับ เอาละเอาละตอนนี้ เป็นคลิปที่สาม ที่จะเน้นเฉพาะ นะ ลูกยายทัดแล้ว เมื่อกี้กล่าวไปถึง น้าเชิงแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็ มากล่าวถึง อ่ะ บริเวณรอบๆก่อนอ่ะต่อมาน้าเชิงไปอ่าเมื่อไปเรียนใช่ไหมต่อมาก็ แม่พิมพ์นี่ไว้กล่าวทีหลังยาว เป็นสายตรง มาน้าสำลี อ่าน้าเบียบก่อนน้าเบียบน้าเบียบก็มี สามีชื่อ น้าสุวรรณ ก็เสียชีวิตไปแล้วก็มีลูก ลูกคนโตก็คือไอ้อีทนี่แหละไอ้อีทต่อมาก็สมศรี แล้วก็ ไอ้สุเทพนี่แหละเพราะสมัยเด็กเรียกกันแบบนี้ นะเพราะลุงเปี๊ยกเป็นคนโตอายุมากกว่า ลุงเปี๊ยกเกิดพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่วันที่สิบเอ็ดสิงหาคม นะ เอออ่านะ ตระกูลน้าเบียบพอรู้กันแล้วนะมีอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งก็มี น้าเบียบมีลูก อ่ะคนโตไอ้อีทคนรองสมศรี คนต่อมาก็ไอ้สุเทพ นะ ต่อมา ตระกูลน้าสำลีมั่งน้าสำลีมี สามีชื่อน้าสำราญนะสำลีสำราญเป็นไงเหมือนกับเพลงเลยไหม น้าสำราญน้าสำลีนะสำราญนี่เป็นเขย นะแล้วก็ มีลูก คนโตคือ อีแตนนั่นนะเอาต่อมาก็ไอ้หน่อยผู้ใหญ่หน่อยกำนันหน่อยนี่แหละ นะกูแตนเอา สมัยก่อนมาเรียกกันอย่างเงี้ยมันก็ติดปากนะ อ่ะ จบไปแล้วนะไอ้หน่อยไหนมีลูกมีหลานก็ไปว่ากันเราเองทีนี้มาถึงตระกูลของแม่พิมพ์แล้ว แม่พิมพ์เนี่ย มี พ่อจำลองเป็นคู่ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนคำใหม่นะให้มันแลน่าฟังหน่อย พ่อจำลองเป็นคู่ชีวิต มีลูก พ่อจำลองแม่พิมพ์มีลูก ห้าคน คนโตคือลุงเปียก อ่ะคนต่อมาคือ ป้าแจ้ว คนต่อมาคือ ป้าจิ๋มของพวกเจ้านั่นแหละ คนต่อมาคือลุงตี คนต่อมาคือพนา นะอ่าเนี่ยนะห้าคนนี่นะ นี่จะกล่าวถึงห้าคนนี่แหละ ห้าคนนี้อย่างลุงเปียกเนี่ยก็ เรียนหนังสือหนังสือในเมืองอะนะ แม่ แม่พิมพ์ก็ส่งเรียนพ่อจำลองก็ส่งเรียนอะนะ ก็มาพักอยู่บ้านย่าเชยนะที่นักเชิงไปพักนี่แหละ นะทีนี้พอเรียนหนังสือจบ ลุงเปียกก็ มาทำงาน มาทำงานที่จบปวชพาณิชยการ พระนครศรีอยุธยาหรือ แรกเริ่มเดิมทีคือพนิชการวาสุกรีเลยนะ อ่าลุงเปียกเป็นรุ่นที่สามเลยนะพอเรียนจบก็มาทำงานที่สนามบินอุตภเปา ก็ มาได้ แฟนคนหนึ่ง ชื่อ แม่คุณปานีเนี่ยก็ ก็มีลูกชื่อเจ้าโป้งนี่แหละ นะจะได้รู้จักกันไว้ต้องเล่าความจริงให้ฟัง ลุงเปียกเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้ภรรยาหลายคนหน่อย ก็บอกตามตรง นะต่อมาก็ มันมีแฟนอีกคนชื่อ นางม้วย นะนางม้วยหรือ นางมยุรีเนี่ยก็มีลูกสองคนคือ ไอ้ไอ้ปื๊ด นะหรือ ปองภพ ต่อมาก็ ลูกแป๋วหรือลูกพลาวนี่แหละหรือพรพัชรนันท์เนี่ยนะ อ้าวต่อมาก็อีก ก็ยังไม่มีภรรยาเพิ่มมีคนอีก ชื่อนางแต๋ว หรือนาง พรพัชเออนางเพชรเพชรนาพันธ์ <laughs> เอาแหมบางทีก็เล่าทำไมจะถูกเหมือนกันมีลูกบางคนก็ชื่อลูกป๊อป นะนี่แหละ นี่สายของเปียกนะ <laughs> แล้วก็ ใครมีลูกมีหลานก็ไปไปเล่าเองบางทีจำจำไม่ไม่ค่อยจะได้แล้วนะ ส่วนไอ้ปื้ดเขาก็มีไอ้ลูกโป่งเขาก็มี ไปว่ากันเองแล้วก็ไปถามกันเอง <laughs> เดี๋ยวจะว่ามา ไอ้ เอาความไม่จริงมาเปิดเผยอะไรเงี้ยไม่ได้ <laughs> ไปคุยกันเอาเองนะลูกหลานก็ไปคุยกัน นี่ลุงเปียกท้าความให้ฟังนะนี่คลิปที่เท่าไหร่เนี่ยที่สามนะมั้ง นะก็จะได้รู้จักกันไว้ นะ ส่วนสายพ่อนะโอ้โห ยาวเหยียดขี้เกียจเล่า บางทีก็จำไม่ค่อยได้ <laughs> เอาสายคุณแม่เราดีกว่าสายแม่พิมพ์ที่อยู่ ฝังแน่นฝังลึกกันเอาจบคลิปนี้ก่อน อ้าวน่าจะเป็นคลิปที่สี่ซะแล้วมั้งนะถ้าผิดก็ ไม่ว่ากันนึกว่า ให้อภัยคนแก่แล้วกันอายุมากแล้วบางทีจำผิดจำถูกดังนั้นจึงต้องเล่าให้ฟังสักก่อนก่อนที่ จะไม่ได้เล่า ว่าถ้าเกิดอยู่ถึงร้อยปีก็เล่าได้แต่ว่าอาจจะความจำเลอะเลือนไง เอาละนี่พอจำได้อย่างว่าไม่เลอะเลือน คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะถ้าเป็นคลิปที่สี่ก็จะเล่าต่อ นี่มาเจาะลึกในตระกูล ตระกูลแม่พิมพ์กับพ่อจำลองเลยนะ ลุงเปี๊ยกเล่าไปแล้วว่ามี ภรรยาชื่ออะไรบ้างมีลูก ชื่ออะไรบ้างนะอ้าว ทีนี้ส่วนลูกจะไปเล่าต่อหรือไม่ก็ไปว่าเราเองส่วนมาต่อมาก็ น้องลุงเปี๊ยกคือ ป้าแจ้วนี่แหละ ป้าแจ้วก็ แต่งงานกับลุงเทียบ แต่ไม่มีลูกนะ ไม่มีลูก ก็ ก็มีลูก ที่ ที่จะอะไร อืมความจำมันก็ดีนะที่เขาเรียกแม่แจ้วอยู่นั่น เอ๊ะเดี๋ยวมั้ยมันเริ่มอัลไซเมอร์แล้วลุงเปี๊ยก บางทีบอกว่า บางทีต้องรีบเล่าให้ฟัง บางที เราเล่าไปเดี๋ยวอ่านนึกออกแล้ว นะ แฟนไอ้ปอยชื่ออะไร <laughs> นั่นแหละ นะต่อมา ส่วนใครมีลูกมีหลานไงก็ไปเล่ากันต่อนะ ต่อมาก็ป้าจิ๋มของพวกเจ้านั่นแหละ ก็มี แฟนชื่ออ่ะ ไหนดูดินะ ในแชมป์ <laughs> ในแชมป์ในแชมป์ก็ ก็ขับรถบรรทุกนะก็ เกิดอุบัติเหตุก็เสียชีวิตไปแล้ว แล้วลุงเปี๊ยกก็ไป รู้จะเป็น ประธานเผาศพหรือมั้งหรือไงจำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่าไป แล้วก็ลุงเทียบลุงเปี๊ยกก็ไป ที่วัดเสนาท ส่วนในแชมป์เนี่ยก็ในบริเวณบ้านเขาแหละ นะแต่ไม่ก็นะ ในแชมป์กับป้าจิ๋มก็มีลูกนะที่เห็นนี่แหละก็ คนโตคือเจ้าออฟคนรองก็มาเจ้าอะไร แล้วก็มา บางทีลุงเปี๊ยกก็จำชื่อไม่ได้ <laughs> มีอยู่สามคนนะมั้งนั่นแหละ นะต่อมาก็ พนา ไอ้ลุงตีก็เด็ลุงตีก็มีภรรยา ที่ก็นึกชื่อไม่ออกไปนึกกันเองแล้วกันนะ <laughs> มันมีลูกสองคนนั่นแหละที่มางานศพ แม่พิมพ์ยายพิมพ์นั่นแหละนะ ก็น้องอะไรคนนี้เก่งนะลูกลุงตีเขาเนี่ย เรียนหนังสือเก่งแล้วก็ ทำงานดีมากเลย แล้วอีกคนนึง น้องแก้มน้องแก้มน้องแก้มกับน้องก้อยเออนั่นโอเคนะสองคนนี่นะลูกลุงตีเขามีผู้หญิงล้วน มันก็ทำงานดีๆกันทั้งนั้นเลย เอามาแต่ลุงตีก็มาพนา ลูกพนานี่ก็มี เยียกับยิ้ว นะ เพราะแต่ก่อนพนาเนี่ยมันก็ระหกระเหินหน้าดูก็ ชีวิตเขาก็น่าทำหนังได้เหมือนกันนะไปถามเขาเองเถอะ มา โอ้ย เล่ร่อนอยู่ ขายข้าวขายของกันนะ หลายที่ สมบุกสมบัน ก็มีลูกสองคนนี่แหละคือ เจ้าเยียกับเจ้ายิ้ว เอามาใครอ่ะ หมดแล้วมั้งหมดแล้วนะ <laughs> นี่แหละ ในตระกูลพงเผ่าตระกูลแม่พิมพ์นี่นะ ส่วนอ่าส่วนมีลูกมีหลานแตก แตกแขนงกันไปยังไงก็ ไปสืบสาวเราเรื่องเอาเองบ้าง เพราะที่เล่าให้ฟังเนี่ย มันก็ เป็นประวัติของตระกูลเรานะ อืม ปู่ย่าตายายหรือพี่ป้าน้าอาไม่เล่าให้ฟังก็จะไม่รู้กันไปเจอกันวันข้างหน้าบางที ไปทะเลาะเบาะแว้งกันนู่น สายเลือดไปรุ่นสามรุ่นสี่ก็ไม่รู้อ่ะไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่เล่าให้ฟังอ่ะ พอเกิดมาก็ไปเรียนหนังสือพอเรียนหนังสือก็ไปทำงานกันก็ ผู้ใหญ่ไม่เล่าให้ฟังก็ไม่รู้ไอ้นี่ลูกใครนี่ลูกใคร เคยเจอนะ ไปมีเรื่องมีราวกัน พอสืบสาวเราเรื่องอ้าวตายฮะ เป็นญาติกันนี่หว่าเป็นดองกันนี่หว่า นะ ดังนั้นก็ไปสืบสาวเราเรื่องอันอันเลยนะ จะได้รู้ไว้วันนี้ก็จะเล่าให้ฟังเท่านี้แหละ ตะกุกตะกักไปบ้างก็ไม่รู้บางทีนึกไม่ออกนะเอาแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวจะเล่า เรื่องอื่นให้ฟังบ้าง อ้าว นี่แหละอิทธิฤทธิ์ของอัลไซเมอร์เป็นอย่างนี้แหละ เมื่อกี้ก็ไปเปิด คลิปฟังทบทวนว่าเอ๊ะ เราเล่าไปเนี่ยมันถูกต้องไหมวะ มันข้ามใครไปมั่ง มันตกหล่นตรงไหนเพื่อที่จะได้ มา ทบทวนแล้วก็เสริมให้มันครบ นะ ก็จริงอย่างว่า ก็ตกไป ในตระกูลของ ยายทัศน์เนี่ยที่ว่า ยายทัศน์มี มีลูก นะ อ่าคือแม่พิมพ์คนโตต่อมาน้าเบียบ ต่อมาน้าสำลี ต่อมาก็น้าเชิง แต่ละลูกของยายทัศน์แต่ละคนอ่า ก็บรรยายไปแทบจะครบแล้ว นี่ขาดไปคน ตระกูลน้าเชิงเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ต้องสาธยายสักนิดนึงเผื่อว่าจะได้รู้จักกันบ้าง น้าเชิงนี่เขาก็มีภรรยาภรรยาคนแรกคือน้าน้ามรรัตน์หรือน้าน้อย ก็มีลูก สองคนคือ อำมาลาอำมาลาเนี่ยก็ทำงานเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็คง เกษียณอายุด้วยด้วยอายุไปแล้วมั้ง นะอำมาลาที่มางานศพ แม่พิมพ์นะ มาช่วยงานนะนะต่อมาก็อำมาลาก็ น้องอำมาลาก็ไอ้เจ้าส้ม นะที่จริงชื่ออะไรไม่รู้ละเรียกมาไอ้ส้ม ไอ้ส้มนี่ แม่พิมพ์ไปเลี้ยงมาตั้งเด็กๆเลยนะ เลี้ยง ตอนเกิดใหม่ๆอ่ะแม่พิมพ์เป็นคนเลี้ยงไอ้ส้มเลยนะ พอจำได้เลย นะไอ้ส้มเนี่ยแม่พิมพ์เลี้ยงมาตั้งตัวแดงๆอ่ะ นะ ไปเลี้ยงที่ไหนที่จังหวัด ทาง อะไรทางหัวหินอะไรทางนู้นนะ อ่ะต่อมาอะไรไหม น้าเชิง มีลูก อ่ามีภรรยาคนคนคนแรกนะชื่อ น้ามรรัตน์หรือน้าน้อยมีลูกสองคนคือเจ้า อมรากับเจ้าส้ม นะต่อมาก็ แกก็มีเมียอีกคนหนึ่งชื่อนางน้ามนทาน้ามนทาเนี่ยนะลุงเปี๊ยกเคยไปเรียนอยู่แล้วพักอยู่ก็ น้ามนทาที่ ตลาดหัวรอเลยนะ หลังอำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภอเมืองอะนะ แต่จังหวัดอยุธยาไม่มีอำเภอเมืองมีอำเภอพระนครศรีอยุธยา ก็ใกล้ๆตลาดหัวรอนั่นแหละ ลุงเปี๊ยกก็ไปอยู่นั่นหลายปี เรียนโรงเรียน อนุญานุสรณ์ก็เรียน มาเรียน พนิชการพระนครศรีอยุธยาหรือพนิชการเมื่อก่อนพนิชการวาสุกรีนะ นี่ก็ท้าความให้ฟังนะ นะน้าเชิงก็มีภรรยาอีกคนหนึ่งชื่อน้ำมนทานี่นะ น้ำมนทานี่ก็ก็มีลูกกับน้ำมนทา สามคน คือคนแรก ชื่อนางแจ๊ะแต่ชื่อจริงจำไม่ได้นะ ต่อมาก็ไอ้เจ้านักรบ ตายไปแล้วนางแจ๊ะยังมีชีวิตอยู่ต่อมาก็ ไอ้หนูลูกปลาชื่อลูกปลานะ ก็อยู่ในหัวรอในตัวเมืองนั่นแหละนะก็อยู่สองคนสองสาวนี่นะก็ลูกในเชิงเขา จะมีลูกมีหลานต่อไปก็ไปว่ากันเราเองนะก็แนะนำให้รู้จักเท่านี้ก่อน ส่วนเมื่อกี้ก็ตกไปหน่อย ตกไอ้ลูกของ ป้าจิ๋มป้าจิ๋มของพวกเจ้าแหละ <laughs> เพิ่งนึกออกมีไอ้โจ้ ไอ้ออฟแล้วก็ไอ้น้องฟินนะนี่นะ <laughs> มาบอกแล้วคนแก่มันจะเป็นอัลไซเมอร์ ทำไมเล่าแล้วตอนนี้มันจะจะ ใครมาถามอะไร ชี้ไม้ชี้มืออย่างเดียวแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว เลยจำได้หรืออะไรได้ก็ต้องรีบเล่าให้ฟังซะก่อน เราต้อง ใช้เวลาให้มันมีค่าต่อลูกหลานบ้าง ไม่ใช่หายใจเป็นวันๆ <laughs> เออเอาเอาเอานะ ผู้จะถ่ายทอดไป มากพอต้องควรแล้วอันนี้ก็ไปไล่กันไอ้ลูกหลานก็เจอก็ไล่กันฟังไอ้พ่อกูเล่ามาแบบนี้เว้ย หรือ อากูเอ้ยเนาะอาคงไม่มี เออ คือลุงเล่ามาแบบนี้อะไรว่าไป นะ รู้จักกันไว้เพราะ ลุงเปี๊ยกเคยเจอที่ แม่งมีเรื่องมีราวชกต่อยกันจะฆ่ากันน่ะพอถึง โรงพัก สืบสาวเราเรื่องอ้าวไอ้ห่า ยากกันนี่ว่า อันนี้เจอมาหลายหลายครั้งหลายหลายหลาย หลายคดีเลยนะ ในอายุลุงเปี๊ยกถึงป่านนี้เจ็ดสิบกว่าเนี่ย ไอ้ญาติโกโหติกาแทบจะฆ่ากันนะ มาถึงลงถึงศาลก็รู้ว่าเออเป็นญาติกัน ก็ ลอมชองกันไป นี่ไงเพราะว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ หรือ พ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่ได้เล่าให้ลูกหลานฟังว่าเฮ้ยมึงมี ลูกหลานมาอยู่ตรงนู้นตรงนี้ เป็นไง เป็นไงบ้างลูกหลาน <laughs> ฟังตำนานสามก๊ก ไม่ใช่สามก๊กนะ ตำนาน ลูกหลาน ยายพิมพ์เอาเอาอย่างนี้แล้วกันนะลูกหลานยายพิมพ์แล้วกัน พวกเจ้าก็ต้องเรียกยาย นั่นแหละ นะลูกหลานยายพิมพ์ มันก็ นี่คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ห้าคงจะได้ความ เพียงพอสมบูรณ์ที่จะให้ลูกหลานจดจำ แล้วลุงเปี๊ยกก็อยากจะฝากไว้สักอย่างหนึ่ง อยากจะให้ ใครที่พออายุมากๆขึ้นแล้วมีลูกแล้วทำท่าจะมีหลานอะไรเงี้ย ถ้ามีความจำ ทำคลิปสักคลิปหนึ่งเนี่ยพยายามรักษาลายกลุ่มไว้ ลายกลุ่มนี้อย่าทิ้งอย่าอย่าแยกกันนะ ใครล้มหายตายจากก็ว่าไป ไอ้ลูกหลานคนใหม่ก็เรียกมาเข้าลายกลุ่มซะ นะ จะได้ รู้จักกันไว้สืบสายโลหิตกันไว้ นะสืบเขาเรียกสืบ วงศาคณาญาติกันไว้ อย่าให้เป็นอย่างที่ลุงเปี๊ยกเคยเล่าให้ฟังอ่ะ ถ้าจะฆ่ากันตายเจอมาสองสามรายกันนะ ผลสุด ขึ้นโรงพักสืบสาวเล่าเรื่องกันไปก็เออ โอ้ลูกตอนนี้ลูกอย่างนั่นนี่ว่าเออเป็นญาติกัน ก็ ลอมชอม จบคดีกันไป ไม่งั้นฆ่ากันดิ <laughs> นะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับลูกหลานนะ เอาประสบการณ์ที่ลุงเปี๊ยกผ่านมาเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าประสบการณ์น่ะมัน เป็นเครื่องชี้ทาง ที่ชัดเจนกว่า กว่าตำรานะ ประสบการณ์นี่ชัดเจน มันเห็นน่ะ ใช่ไหมคะมันเห็นมามัน เห็นกับตาได้ยินกับหูมาก็นี่แหละ ก็ต้องมาเล่าสู่กันฟังก็เลยฝากกับลูกกับหลานไว้ว่า นะ ให้รักษาลายกลุ่มลูกหลานนี้เอาไว้ลายกลุ่มลายกลุ่มของ ลูกหลาน ยายพิมพ์เนี่ยที่ตั้งชื่อไว้เนี่ยให้สืบสานกันไปต่อๆเมื่อสิ้นรุ่นรุ่นลุงเปี๊ยกไปแล้วไอ้ไอ้รุ่น รุ่นลูกลุงเปี๊ยกก็ดำเนินการต่อ แล้วก็ถ่ายทอด ถ่ายทอด วงศาคณาญาติลงมาในไลน์เนี่ย ให้ คนที่เราเรียกเข้ามาเนี่ยเขารู้ นะ รู้ว่าเออเนี่ยลูกคนนั้นหลานคนนี้ เฉพาะของ กลุ่มลูกหลานยายพิมพ์นี่ก็พอแล้วนะ ก็สืบสานไปด้วยนะฝากไว้อันนี้ สำหรับวันนี้ก็ ห้าคลิปชัดๆก็บรรยายความต่างๆใคร่เอ่อ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะ อาจจะขาดตกบกพร่องมั่งก็ไม่เป็นไรก็ถามถามกันเองแล้วกันนะถามถามพวกเอ่อ อาอาหรือ ญาติพี่น้องแถวนั้นก็ได้นะเผื่อเขาจะให้ความละเอียดกระจ่างชัดขึ้นมาบ้าง พอลุงเปี๊ยกนี่ก็เริ่ม จะ เขาเรียกอะไร ไม้ แต่ยังไม่ถึงใกล้ฝั่งเกือบจะถึงฝั่ง <laughs> นะ เออก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้ลูกหลานญาติพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกับทุกคนกันทุกคนทุกคนเด้อ